สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับมินและก็เพจ M Dog Story เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีเกสรับเชิญพิเศษนะคะ ก็คือสแตมทักทายก่อน
ดีค่ะ
สแตมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นผู้เข้าแข่งขันของเรา ตอนนี้แอดมินเราอยู่ไม่นิ่งแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ไม่สุขแล้วค่ะ
อยู่ไม่สุขแล้ว นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันระหว่างสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นการแข่งที่ว่าเราจะเอาอาหารนะคะ เอาวางไว้ข้างหน้านะ แล้วถ้าแอดมินของเรา
เออมันจำว่าอยู่กับเขาแล้วอ่ะ
เดินไป <laughs> เดินไปทาน นี่อ่ะให้จำว่าอยู่ที่มินด้วย เดินไปทานของใครก่อน คนนั้นแพ้หนึ่งคะแนนนะคะ <laughs> แล้วเรามาดูกัน ถ้าเกิดใครแพ้ คนนั้นก็ต้องโดนเขียนหน้า ถูกไหม แสดงว่าเมื่อรับตัดสินว่าคนนั้นแพ้ แอดมินซิทโอเคว้าย <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ให้เห็นในกล้อง ให้เห็นในกล้องเห็นนะ โอเค แหมวางไกลๆก่อนนะ มารับคอย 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 กินได้ ไอ้มารับกินฝั่งสีเขียว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องโดนแต่งหน้าอะมาค่ะ
แต่งเลยเหรอ
แต่งได้เลย
อ๋อ อะไรก็ได้เหรอ
อะไรก็ได้ ดีๆนะ วันนี้ก็มาแบบหน้าโล้นๆเลยนะคะเพื่อว่าจะมาแต่งหน้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs> อะไรนะคะ
อันนี้คือ
อันนั้นก็คือลิปสติกไงจ๊ะ
อ่า อันนี้ได้
อ่ะมาแต่งให้ให้ให้เห็นในกล้อง <laughs> อ๋อพอก่อนแม่
เอ
มารับรอบหน้าไปฝั่งนู้นนะ โอเคไหมครับครับ โอเคไหม
อันไหนใช้แล้วห้ามใช้
ไม่ได
อ่ะ
้
<laughs> อ้าวเกมเริ่มไม่สนุกอ่ะ
ไม่ <laughs>
อันไหนใช้แล้วห้ามใช้โอเค
ต้องเล่นตอนหิวๆนี่แหละซิดมารับซิดคอยนะ มารับคอยนะ มารับคอย มารับคอยนะ มารับคอย <laughs> มันมองแต่ฝั่งนี้ คอยก่อน
เดี๋ยว
มารับก็วางใกล้ๆกันนี่ วางใกล้ๆกัน นี่นะคะคนละอันนะ มารับคอยนะ มารับคอย รับ ได้ กูดบาย มารับเก่งมาก มารับกิ่งของฝั่งสีแล้วก็ต่อไปอ่ะ
เหลืองแหละ <laughs> อะไรใช้แล้ว
เพื่อเป็นความเท่าเทียมกันนะคะ เราก็จะใช้
อันไหน
<laughs> อ่ะถือไว้
อ้าว
ตึงตึงตึง
จุดใดจุดหนึ่งดี
ดูดิมันทำให้แต้มน่ารักอ่ะดูดิ อ่ะมาเริ่มเกมที่สาม
สาม
มา ปล่อยตัว มา
รับซีด
ซิดคอยนะมารับคอย
คอย
ซิดมาใกล้กัน <laughs> ขี้โกงมา
อ่ะติดกันไปเลยอ่ะดิ
ซิด ติดกันเลยโอเคโอ้ยอย่าทำครับคอยนะฟังมีนะ
เอ้ย
one two three กินได้นุช อย่าดันเย้ มา มา
ห้ามชี้นำดีกว่า
ไม่ต้อง มาเลยเอาเดี๋ยวมาใกล้ๆมองกล้องหน่อยเอามาแล้วกินไปเลยลูก
หลับตาไว้อย่าเดี๋ยวจะไม่เห็นไม่เห็น
กล้องมองกล้องหน่อยเข้าไปใกล้ๆกล้องหน่อย โอเคมาเกมที่สี่ของเรานะคะ
ไปคอยก่อนเลย
คอยนะมารับซิซิ ทางไกลๆหลบไกลๆซิดนะ ห้ามชี้นำ
เดี๋ยวมี่จะให้นะ
แล้วปล่อยมือเลยนะ พอบอกกินแล้วแล้วปล่อยมือเลยนะรับกินได้
อ่า
กินได้
กินได้
ครับมาฝั่งมินนะแต่ก็ไปกินฝั่งหนู
มือเขามีเหงื่อเขากำไว้อะ
ไม่จริง
กลิ่นมันก็ออกอะ
ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ สวยกว่ามินแล้วมาเกมสุดท้ายนะคะดูกันว่าเมื่อเราจะอยากให้ใครโดนแต่งหน้านะ มารับ สีเหลืองนะ โอเคกูดบอย อ่ะซิดครับโอเคคอยนะคอยมามี่นะ วางสิ <laughs> วางสิวางสิ ยกมือเลย รับคอยนะ รับ อ่ะมา เลือกเลยจ้า
มาเขาเอง
นี่สีอะไร นี่สีอะไร สีดำค่ะ ไม่เอาสีดำด้วย อันนี้ก็สีดำเหมือนกัน อันนี้เป็นอายไลเนอร์จะล้างออกยากมาก เติมปากให้บ้างนะ อุ้ยทำแรงสิหักเลย อืมไม่ต้องมาดมเลย อืม โอ้เหรอไม่เป็นไรนะ
อืมไม่เป็นไรนะ แต่ว่า
นี่ร้องไห้
ร้องไห้ไงไงเอามาโชว์ผลงานกันหน่อยที่มารับแต่งหน้าให้กับ
ให้ใกล้หน่อย
<laughs> ก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอตัวไปจัดการเจ้าหมาก่อนนะคะ ดันมากินของเราตั้งสองชิ้นน่ะแต่ว่าไปกินทางนู้นตั้ง สามชิ้น
สามชิ้น
<laughs> โอเคนะคะ ก็เป็นคลิปสนุกสนุกต้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้มารับทำอะไรนะคะ หรือให้มิ้นสอนอะไรมารับหรือว่าให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ อ่าแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้มารับ มารับ บ๊ายบายหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใจร้ายไม่ยอมเติมปากให้บ้าง อืม จุ๊บหน่อย
ไม่ไม่จุ๊บไม่จุ๊บ
ไปแล้วค่ะ